โอเคครับก็มาต่อนะครับสำหรับ EP ที่3นะครับของพรบการปฏิบัติราชการนะครับทางอิเล็กทรอนิกส์ พุทธศักราช 2565 นะครับ ซึ่งนะครับ ก็จะเป็นพรบที่นะครับนำไปออกข้อสอบ สำหรับหน่วยงานราชการนะครับ ในตำแหน่งของส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักทรัพย์นะครับ นักทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการนะครับ หรือตำแหน่งอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับโอเคเราก็มาต่อกันที่นะครับ มาตราที่14นะครับซึ่งกล่าวไว้ว่าในกรณีที่นะครับ กฎหมายนะครับได้บัญญัติให้เจ้าพนักงานนะครับหรือพนักงานเจ้าหน้าที่ มีอำนาจตรวจสอบใบอนุญาตนะครับหรือเอกสารหลักฐานนะครับ ที่หน่วยงานของรัฐนะครับออกให้ นะครับผู้มีหน้าที่ต้องแสดงนะครับ จะแสดงใบอนุญาตหรือเอกสารหลักฐานนั้นนะครับ เป็นภาพนะครับทางอิเล็กทรอนิกส์หรือโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์อื่นก็ได้นะ ในส่วนนี้นะครับ <coughs> ความสำคัญก็คือ ใจความสำคัญก็คือแสดงเป็นภาพก็ได้นะก็คือเราครอปใบอนุญาตแล้วก็แปะไปที่ทางเว็บไซต์ของเรานะครับก็ได้นะครับหรือจะมีวิธีอื่นก็ได้นะ อันนี้ก็ถือว่าถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แล้วก็โดยให้ถือว่านะครับการแสดงเช่นว่านั้นนะครับเป็นการชอบด้วยกฎหมายนะ ทั้งนี้ก็จะมีข้อยกเว้นนะครับเว้นแต่นะครับ เป็นบัตรนะครับใบอนุญาตหรือ เอกสารสำคัญนะครับที่กำหนดในกฎกระทรวง คราวนี้ก็ต้องมาดูว่า กฎกระทรวงตัวไหนนะครับที่จะต้อง ยกเว้นการแสดงบัตรหรือใบอนุญาต นะครับ ในส่วนนี้เราก็เน้นย้ำไปที่วรรคที่1แล้วกันนะครับก็คือการแสดงภาพนะครับหรือหลักฐานอื่นๆก็ถือว่าถูกต้องตามพรบตัวนี้นะครับ โอเคต่อมานะครับในมาตราที่15นะครับ ในการติดต่อหรือส่งเรื่องนะครับ ถึงกันในระหว่าง หน่วยงานของรัฐนะครับด้วยกัน หรือว่าระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับกับหน่วยงานนะครับของรัฐหรือนะครับ ระหว่างประชาชนกับหน่วยงานของรัฐนะครับหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะ ก็ในส่วนที่เกี่ยวกับ หน้าที่นะครับหรืออำนาจของเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้นนะครับ ถ้าได้กระทำนะครับโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ให้ถือว่า เป็นการชอบด้วยกฎหมายนะครับ และนะครับใช้เป็นหลักฐานได้ตามกฎหมายนะครับ ตรงนี้ก็คือ โอเคนะครับก็คือทำให้เรารู้ว่าการส่ง หลักฐานต่างๆเนี่ยนะครับถือว่าเห็นชอบด้วยกฎหมายนะครับ แล้วก็ หากหน่วยงานของรัฐนะครับหน่วยงานใด ไม่สามารถนะครับรองรับวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ สมัยนี้ก็คงอิเล็กทรอนิกส์หมดนะครับ ก็จะต้องตราเป็นพระราชกฤษฎีกานะครับ ยกเว้นให้นะครับ เป็นกรณีกรณีนะครับ โดยนะครับต้องระบุเหตุผลความจำเป็นและระยะเวลาที่จะยกเว้นนะครับ ครับคราวนี้เราอ่านตรงวรรคที่1จบปุ๊บมา แล้วก็มาวิเคราะห์กันต่อนะครับว่า ส่วนไหนนะครับควรจะสามารถออกข้อสอบได้บ้างนะครับ คือในวรรคที่1เนี่ยก็คือในการติดต่อต่างๆนะครับระหว่าง อาจจะประชาชนหน่วยงานของรัฐนะครับหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเองกับหน่วยงานของรัฐเนี่ยนะครับ ก็คือสามารถติดต่อกันทางอิเล็กทรอนิกส์ได้นะครับและในการส่งหลักฐานต่างๆนะครับก็ถือว่า เป็นการชอบด้วยกฎหมายนะครับ แล้วก็ คราวนี้นะครับถ้าจะมีข้อยกเว้นนะครับ เนี่ยคำถามมันส่วนใหญ่ก็จะถามที่ตรงข้อยกเว้นนี่แหละครับ สมมุติว่านะครับ อันแรกเลยนะครับการที่เราจะยกเว้น ไม่รับรองนะครับไม่รับรองเอกสารทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ จะต้องทำเป็นกฎหมายประเภทใดนะครับ มันก็คือ ข้อ1นะครับทำตราเป็นพระราชกฤษฎีกานะครับ2ตราเป็นพระราชบัญญัติประมาณนี้นะครับตราเป็นกฎกระทรวงนะครับ หรือเป็นมติคณะรัฐมนตรีประมาณนี้ครับ ในส่วนของข้อนี้นะครับก็คือให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกานะประมาณนี้นะครับ คราวนี้นะครับ ในการเราก็สามารถที่จะออกข้อสอบต่อไปอีกก็คือในการตราพระราชกฤษฎีกาเนี่ยนะครับ จะต้องระบุ ข้อใดบ้างนะประมาณนี้นะครับจะต้องระบุข้อความดังต่อไปนี้นะครับ ข้อใดถูกต้องนะประมาณนี้นะครับก็คือต้องระบุ1ครับเหตุผล2ความจำเป็นนะครับ3ระยะเวลานะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ ในส่วนนี้ก็อาจจะต้องจำนิดนึงนะครับ เราต้องเกรงนิดนึงนะในการอ่านว่าตรงไหนจะออกข้อสอบบ้างนะครับ ต่อมานะครับในวรรคที่2นะครับ ก็ให้เป็นหน้าที่ของ กรมบัญชีกลางนะครับและหน่วยงานของรัฐอื่นนะครับ ที่มีอำนาจหน้าที่อนุมัติหรือตรวจสอบความถูกต้อง นะ เน้นย้ำครับเป็นหน้าที่ของ กรมบัญชีกลางนะครับ ที่มีหน้าที่อนุมัตินะครับหรือตรวจสอบความถูกต้องของการ เบิกจ่ายเงินนะครับการใช้จ่ายเงิน หรือความถูกต้องในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ที่จะต้องดำเนินการแก้ไขกฎหมายนะครับกฎนะครับแล้วก็ระเบียบข้อบังคับหรือมตินะครับที่เป็นอุปสรรคต่อการดำเนินการตามวรรคหนึ่ง ให้แล้วเสร็จโดยเร็วนะ ตรงนี้พระเอกก็คือกรมบัญชีกลางนั่นเองนะครับที่ต้องตรวจสอบ เกี่ยวกับเรื่องเงินนะครับอันนี้ก็ make sense นะครับ ต่อมาในวรรคสุดท้ายนะครับก็คือในกรณีในระหว่างที่นะครับ ยังมิได้แก้ไขกฎหมายนะ ตามวรรค2นะครับ ผู้ใดจะปฏิเสธนะครับความมีอยู่หรือความถูกต้องของเอกสารนะครับ ตามวรรค1เพียงเพราะนะครับ เอกสารหรือหลักฐานนั้นนะครับ ได้ทำโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์มิได้ อันนี้ก็คือเขียนไว้ครอบคลุมนะครับว่าถ้า มีการติดต่อทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับคุณจะปฏิเสธ ไม่ได้นะครับ ก็คือถ้าได้รับแล้วคือนั่นแหละ ถือว่าเป็นหลักฐานที่ถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองนะครับ ต่อมาในมาตราที่16นะครับในกรณีที่ กฎหมายนะครับกฎมติหรือคำสั่งนะครับกำหนดให้นะครับการปฏิบัติหน้าที่ของ เจ้าที่ของรัฐนะครับต้องทำเป็น นะตรงนี้นะเน้นย้ำเลยครับอักษรสีเขียวนะครับก็คือ จะต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับทำเป็นหนังสือหรือเป็นเอกสารนะครับ พวกคำสั่งต่างๆนะครับถ้าเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับได้จัดทำโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ ตามระบบที่หัวหน้า หน่วยงานของรัฐกำหนดแล้วก็ให้ถือว่า เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับได้ดำเนินการโดยชอบด้วยกฎหมายกฎมติหรือคำสั่งนั้นแล้วนะ ก็นี่เหมือนการเป็นการเขียนเพื่อให้เน้นย้ำนะครับย้ำแล้วย้ำอีกนะครับก็คือ เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับทำเป็นหนังสือแล้วก็เป็นเอกสารนะครับ ในกรณีที่ทำเป็นอิเล็กทรอนิกส์ก็ถือว่า เป็นการชอบด้วยกฎหมายนะครับ แล้วก็ในวรรคสุดท้ายก็คือระบบนะครับที่หัวหน้าหน่วยงานของรัฐนะ กำหนดไว้แล้วนะครับต้องสอดคล้องกับวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ ที่นะ นี่ก็ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับที่ใครเป็นผู้กำหนดนะครับก็คือคณะรัฐมนตรีผู้กำหนดนั่นเองนะครับพวก keyword ก็คือวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับ ขอย้ำอีกทีนะครับถามอีกทีนึงใครเป็นผู้ กำหนด นะวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับคำตอบก็คือ คณะรัฐมนตรีนั่นเองนะครับ ต่อมาในมาตราที่17นะครับ ในวรรคที่1นะครับ บรรดาข้อมูลข่าวสารนะครับที่หน่วยงานของรัฐนะอันนี้เป็นกรณีข้อมูลนะครับข่าวสาร ที่รัฐเนี่ยครับจะต้องจัดเก็บนะครับตามกฎหมายว่าด้วยข้อมูลข่าวสารนะครับของราชการ หรือเอกสารอื่นใดนะครับที่อยู่ในครอบครองของหน่วยงานของรัฐนะครับ และจะต้องจัดเก็บนะครับตามกฎหมายนะครับกฎระเบียบ ข้อบังคับหรือ มติของคณะรัฐมนตรีนะครับ ถ้าข้อมูลข่าวสารหรือเอกสารนั้นนะครับมิได้อยู่ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ คณะรัฐมนตรีนะครับจะมีมติให้หน่วยงานของรัฐจัดเก็บในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ แทนเอกสารนะครับแล้วก็ส่งมอบเอกสารต้นฉบับ ไปให้ใครก็คือ ส่งไปให้กรมศิลปากรนะครับเพื่อดำเนินการตามกฎหมายนะครับ กฎหมายก็คือกฎหมายว่าด้วยจดหมายเหตุแห่งชาติก็ได้นะครับ ก็สรุปง่ายๆนะครับถ้าเป็นเอกสารต่างๆนะครับ ซึ่งเรามีต้นฉบับไว้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้นะครับหน่วยงานของรัฐนะครับทำเป็น อิเล็กทรอนิกส์นะโดยที่จะต้องขึ้นอยู่กับมติของคณะรัฐมนตรีนะครับ เมื่อคณะรัฐมนตรีโอเคนะครับ รัฐก็เจ้าหน้าที่ของรัฐก็ ทำการแปลงเอกสารนะครับให้มาอยู่ในรูปอิเล็กทรอนิกส์ นะแล้วก็ตัวที่เป็นเอกสารต้นฉบับนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยข้อสอบ ถามได้เลยเนี่ยตรงนี้นะครับ เอกสารต้นฉบับเนี่ยต้องส่งให้ใครนะครับก็คือ กรมศิลปากรนะครับอันนี้ก็จำไว้ด้วยนะครับกรมศิลปากร ซึ่งจะเป็นกฎหมายนะครับว่าด้วยจดหมายเหตุแห่งชาตินั่นเองนะครับแล้วก็ในวรรค สุดท้ายนะครับก็คือวิธีการนะครับจัดเก็บแล้วก็รูปแบบ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็คือให้เป็นตามที่ คณะรัฐมนตรีกำหนดนะครับ ก็เน้นย้ำหลายรอบนะเผื่อ ตรงนี้อาจจะออกข้อสอบก็เสร็จเรานะครับประมาณนี้พอเราย้ำแล้วย้ำอีกนะครับ ต่อมานะครับในมาตราที่ 18 การจัดทำและเผยแพร่นะครับราชกิจจานุเบกษานะครับ ให้กระทำนะครับโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับแทนการจัดพิมพ์นะ เพื่อให้ประชาชนครับสามารถเข้าถึงได้โดยสะดวกนะครับรวดเร็ว และสามารถจัดทำสำเนาได้โดยตนเองนะครับ ก็คือเราสามารถปริ้นออกมาได้เลยนะครับพวกกฎหมายต่างๆและในกรณีที่นะครับประชาชนประสงค์นะครับจะได้สำเนาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ให้เป็นหน้าที่นะครับของ สำนักเลขาธิการนะครับคณะรัฐมนตรี นะ ที่จะต้องจัดให้โดยเร็วนะครับและจะ คิดค่าใช้จ่ายนะครับ ตามที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีประกาศกำหนดก็ได้นะ สมมุติว่าถ้าเราต้องการนะครับเอกสารหลักฐานที่เป็นสำเนานะครับ ก็ให้เป็นหน้าที่ของ นะคำถามคือเป็นหน้าที่ของใครนะครับที่จะต้องส่ง ให้แก่ประชาชนก็คือ เป็นหน้าที่ของสำนักเลขาธิการนะครับ เน้นย้ำนะสำนักเฉยๆนะครับไม่ใช่สำนักงานนะ สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับต้องจัดส่งให้โดยเร็ว แต่ว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของมาตราที่ 18 นะครับ ข้อสอบก็น่าจะถ้าจะเน้นก็เน้นเป็นหน้าที่นะครับหน้าที่ของสำนักเลขาธิการคณะ รัฐมนตรีนะครับ ต่อมานะครับในมาตราที่19นะครับ ก็ให้สำนักงานนะครับคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการนะครับกพร.นะครับ แล้วก็สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับ สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์และ สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะครับองค์การมหาชน นะอันนี้1 2 3 4นะครับ4องค์กรนี้นะครับ ร่วมกันนะครับจัดทำวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ นะครับตามมาตรา6เสนอต่อคณะรัฐมนตรีนะก็คือ คนที่เป็นรุ่นน้องรัฐมนตรีก็คือเนี่ยนะครับ4สำนักงานนี่แหละครับเพื่อกำหนดนะครับ ให้หน่วยงานของรัฐใช้และปฏิบัติ โดยจะแบ่งวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์เป็นระยะเริ่มต้น และระยะต่อๆไปก็ได้นะก็จะแบ่งเป็นเฟส1เฟส2นะครับเหมือนแจกเงินหมื่นก็ได้นะครับ แต่ระยะแรกนะครับ สำหรับ การเริ่มต้นนะครับดำเนินการตามพรบนี้นะครับ จะต้องนะครับจัดทำให้แล้วเสร็จนะ เสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณานะครับ ภายใน220วันนะพอเราเห็นตัวเลขปุ๊บนะครับเราไฮไลท์ไว้เลยนะครับ ตัวเลขเนี่ยนะครับหลังๆอาจจะออกไม่บ่อยแต่ก็ถ้าออกเนี่ย ถ้าเราไม่แม่นนะครับมันก็เสียโอกาสเสียข้อนั้นไปเลยนะครับ อย่างกรณีข้อนี้นะครับก็คือ ถามง่ายๆถ้าถามเป็น สมมุติว่าในการนะครับ ในการจัดทำวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ในระยะแรก จะต้องเสนอ คณะรัฐมนตรีพิจารณาภายในกี่วันอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราลืมเนี่ยมันก็ เสียคะแนนครับตัวเลขก็ไม่ได้ยากนะครับ240วันนะ ปกติมันจะ ไม่ถึง200หรอกนะครับ สมมติปกติมัน120วันอะไรประมาณนี้ครับอันนี้เราก็อาจจะจำว่ามันแปลกจากปกตินิดนึงก็คือมันค่อนข้างจะนานนะครับ แต่ไม่ถึง1ปีประมาณนี้แล้วก็จำ อ๋อ240วัน ก็เพื่อนๆอาจจะต้องไปหาวิธีการจำเองนะครับ240นะครับ240แล้วก็เราอาจจะต้องจำในวรรคที่1เลยครับจุดที่น่าจะข้อสอบก็คือทั้ง4สำนักงานนี้แหละนะครับ หน่วยงานใดอย่างเงี้ยนะครับ หน่วยงานใดนะครับ ไม่มีหน้าที่ที่ต้อง เสนอต่อคณะรัฐมนตรีในการ จัดทำวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ประมาณนี้นะครับ มันก็อาจจะหลอกสำนักงานอื่นๆเข้ามาถูกไหมครับแต่ถ้าเราจำแค่4ตัวนี้ก็พอนะครับก็คือ สำนักงานคณะกรรมการนะครับ พัฒนาระบบราชการนะครับ กฤษฎีกา แล้วก็อะไร พัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ พัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะครับก็มีอยู่4อันนี้นะครับ ถ้าจะเป็นสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติอย่างเงี้ยนะอันนี้เอามาหลอกนะครับ ต่อมานะครับ ข้อเสนอนะครับตามวรรคที่1ต้องคำนึงถึงการเชื่อมโยงถึงกันนะครับ คือมันต้อง มีการเชื่อมโยงอยู่แล้วนะครับ โดยนะครับสามารถใช้อุปกรณ์และข้อมูล ที่มีอยู่นะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดและประชาชนทั่วไปสามารถ เข้าถึงได้สะดวกนะครับ แล้วก็ในระหว่างนะครับที่คณะรัฐมนตรี ยังมิได้นะครับมีมติ กำหนดเนี่ยนะครับก็ ให้หน่วยงานของรัฐปฏิบัติตามมาตรฐานอื่น นะครับที่มีการใช้งานกันอย่างแพร่หลายไปก่อนนะโอเค ในส่วนนี้นะครับจุดสำคัญก็คืออยู่วรรคที่1นั่นแหละครับ ในมาตราที่19ข้อสอบก็น่าจะออกได้ประมาณ2แบบนะครับอันแรกก็คือถามเกี่ยวกับหน่วยงานที่จะต้องเสนอต่อคณะรัฐมนตรีนะครับ ในการจัดทำวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์นะเราก็จำไว้นะครับ4สำนักงานนี้นะครับกพล.กฤษฎีกา อิเล็กทรอนิกส์นะ แล้วก็ รัฐบาลดิจิทัลนะครับ ถ้าเป็นสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยก็ กาไปเลยนะครับข้อนั้นไม่ถูกต้องนั่นเองประมาณนี้แล้วก็ ระยะแรกนะครับในการจัดทำเนี่ยต้องจัดทำภายในกี่วันนะครับก็คือ240วันนะครับ โอเคต่อมานะครับในมาตราที่20นะครับ ก็ให้หัวหน้างานนะครับของรัฐ ประกาศกำหนดช่องทางนะครับอิเล็กทรอนิกส์ สำหรับประชาชนนะครับที่จะมาติดต่อราชการนะครับตามมาตรา10ซึ่งนะครับจะต้องกำหนดระบบนะครับสำหรับการปฏิบัติหน้าที่นะคือตรงนี้คือ เป็นหน้าที่ของหัวหน้าหน่วยงานนะครับที่จะต้องกำหนดระบบ นะ สำหรับนะครับระบบสำหรับการปฏิบัติหน้าที่นะครับของเจ้าหน้าที่นะครับ โดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ตามมาตรา16นะครับ ซึ่งหัวหน้าหน่วยงานเนี่ยจะต้องทำให้แล้วเสร็จภายใน90วัน นะ นับแต่นะครับที่คณะรัฐมนตรีมีมติกำหนดนะครับตามมาตรา6ในวรรคที่1นะครับถ้าจะถามได้คือถามเกี่ยวกับ หน้าที่นะฮะอำนาจหน้าที่ของหัวหน้าหน่วยงานของรัฐนั่นแหละนะครับก็คือการกำหนดระบบ แล้วก็ถามเกี่ยวกับ วันนะครับวันในการ ทำให้เสร็จนะครับภายในกี่วันนะครับสำหรับการกำหนดระบบทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็คือ90วันนะครับ ต่อมานะครับใน วรรคที่2นะครับ ในระหว่างที่หน่วยงานของรัฐนะครับยังมิได้ประกาศกำหนดช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ ของหน่วยงานของรัฐนะครับตามมาตรา10หรือกำหนดระบบนะครับสำหรับปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ในระหว่างที่ยังไม่ได้ประกาศเนี่ยก็ให้ถือว่านะครับ การส่งคำขออนุญาต การติดต่อนะครับการปฏิบัติหน้าที่ โดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับผ่านช่องทางต่างๆเนี่ย ของรัฐนะครับที่ใช้อยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ ชอบนะครับตามมาตราเป็นการปฏิบัติหน้าที่เนี่ย โดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ที่ชอบตามมาตรา16นะครับแล้วแต่กรณี คือเอาง่ายๆว่าถ้ามันมีการ แปลเป็นภาษาคนปกตินะครับก็คือ ในระหว่างที่ยังไม่ได้ประกาศนะครับแต่มันก็มีการส่งข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ประมาณนี้นะครับมันก็ถือว่า โอเคนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับ <coughs> ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในหลักใหญ่ใจความนะครับของมาตรา20ผมว่าน่าจะไป เน้นที่วรรคที่1นั่นแหละครับถ้ามันจะออกนะครับถ้ามันจะออก โอเคก็นะครับสำหรับ EP ที่3ก็ขอ จบเพียงที่มาตรา20นะครับ เดี๋ยวนะครับ จะค่อยมาต่อแล้วกันนะครับสำหรับ EP ที่4นะครับก็คาดว่าน่าจะจบ ที่ EP ที่4นะครับก็หวังว่านะครับคนที่หลงเข้ามาฟังหรือว่า คนที่ติดตามนะครับ จะได้ประโยชน์นะครับผมสำหรับ ข้อมูลความรู้นะครับ ในส่วนนี้นะครับที่จะนำไปเตรียมตัวในการสอบในตำแหน่งต่างๆของหน่วยงานของรัฐนะครับก็ ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ขอให้ มีชื่อขึ้นบัญชีนะครับแล้วก็ได้รับการบรรจุโดยเร็วครับผม